ก่อนแรกเลยแป้งมันเยอะมากขาวๆเยอะมากแยกไม่ออกขาวไหนเป็นอะไร
นี่ จะบอกให้เบกกิ้งโซดาผงฟูเกลือ
ผง เกลือ ผงชูรสผงชูรส
เฮ้ยน้ำตาลปะล่ะ
โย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  โยโย
ทำไมโย่อะคะ
แล้วแล้ว
แม่ถือหม้อ
สวัสดีครับผมนี่นะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
หิวข้าวแล้วหิว
รอกินปาท่องโก๋เลยเพราะวันนี้มันจะทำปาท่องโก๋
เดี๋ยวทำปาท่องโก๋
เย้
ปาท่องโก๋นะแบบนี้จะบอกว่าวันนี้จะทำตั้งแต่เราไม่ได้ซื้อแป้งสำเร็จมาเราจะทำเลยเพราะว่าเราไปได้สูตรมา
จากเพจที่ชื่อว่า WongnaiCooking คนดูนะ5.6 ล้านเลยนะลูก
เฮ้ย
ถ้าลูกอยากประสบความสำเร็จลูกจะต้องแบบหาสไตล์ของตัวเองสิ
ต้องไม่
เฮ้ย
เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า copy show ลูก
เฮ้ย
คนดูเท่าไหร่นะ
5.6 ล้าน
เฮ้ย
คนแชร์พันกว่า
เฮ้ย
เพจชื่อ wongnai
เฮ้ย
เมนูปาท่องโก๋
เฮ้ย
อร่อยแน่นอน
เฮ้ย
ลูกปากก็บวมมาลูกไปพักผ่อนโอเคไหมเดี๋ยวพอมันได้ปุ๊บจะเรียก
ไป เดี๋ยว จะเรียกมากินเลย
โอเค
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 ไป
โอเคไปละ
อ่ะ
อย่างที่บอกไปนะว่า
เฮ้ย
ยังเขาไปแล้วพอแล้ว พอแล้วลูก
อ๋อ
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าหนูว่าวันนี้เละเทะเละเทะก่อนแรกเลยแป้งมันเยอะมากขาวๆเยอะมากแยกไม่ออกขาวไหนเป็นอะไร
นี่ จะบอกให้เบกกิ้งโซดาผงฟูเกลือ
ผง เกลือ ผงชูรสผงชูรส
น้ำตาลปะล่ะ
น้ำตาล20 กรัม เกลือ1ช้อนชา
เกลือ 1ช้อนชา
น้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะ
1 2
แล้วก็คนให้เข้ากันอย่าลืมใส่น้ำด้วยนะคะ
น้ำเท่าไหร่
น้ำ 170 กรัม
น้ำอุ่น170 กรัม คนให้เข้ากัน ทำขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ
แป้งสาลีว้ายมันเร็วมากมันเร็วมาก
แป้งสาลี225กรัม
ให้หนูทำไหม
อ่ะคนนี้อ่ะ
ให้หนูคนอันนี้ก่อนเนาะ
225แป้งนะครับ225แต่เราจะต้อง ไอ้นี่ด้วยอันนี้เราจะทำให้แป้งเนี่ยมีความเนื้อละเอียดนะฮะนี่
หนูอยากทำอันนั้นดูสนุกอ่ะพี่กายดูเลยว่าเขาให้ทำอะไรต่อนะคะเลย
เห็นไหม เบกกิ้งโซดา1/4ช้อนชาเนี่ยเบกกิ้งโซดา
ผงฟู1ช้อนชา
งึบ
นมผง20กรัมล่อนให้ละเอียด
นมผง
ก็ใช่อยู่ก็ล่อนอย่างนั้นแหละก็ใช่อยู่
ยิ่งละเอียดยิ่งดี
อะไร
อ้าวเดี๋ยวก่อนใส่เข้าไปทำไม
ทำไม
ก็เขาร่อนเพื่อให้มัน
ต่อไปยีสต์1ช้อนชา ค่อยๆเติมน้ำแล้วคนให้เข้ากันพักแป้ง1ชั่วโมงอีกแล้วรัชนนท์
น่ากิน
เอาอีกแล้วให้ยีสต์มันทำงานไง
คีรินไปเอาอัน กระดาษแรปมาให้มัมหน่อย
Okay.
โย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  โยโย่
ทำไมโย่คะ
แล้วแล้ว
แรป
แล้ว
เดี๋ยวเราจะต้องแรปทิ้งไว้1 ชั่วโมง
แรปทิ้งไว้ 1ชั่วโมงพอแรปทิ้งไว้1ชั่วโมงเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอแป้งด้านนี้มันได้1ชั่วโมงปุ๊บแกะออกมาพลิกข้างแล้วก็ทิ้งไว้อีก6ชั่วโมง
Okay.
โอ้ โห
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันมาแล้วลูก
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อ่ะเราได้แป้งมาแล้วนะเพราะว่าทีมงานทำมาให้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เพราะถ้าเกิดเรารอ7ชั่วโมงเราจะไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งวันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้แป้งมาเสร็จปุ๊บเขาบอกให้เราทำยังไงต่อพี่กาย
จะทำอะไรอะฮะ
นี่
นำแป้งมาคึงให้ได้ความหนา 0.5 เซนป๊าด 0.5 เซน ความหนา 0.5 เซน
โอ้โห ไม่ต้องขนาดนั้น เขาให้ทำอย่างนี้ใช่ไหมตะกี้เนี้ย โหตอนนี้นะทุกคนมันคือแบบ
Best
ค่อยๆแปะ เราต้องปั้นให้มันเป็นหน้าตาคล้ายๆเขาก่อนแล้วเราจะหารครึ่ง
เปล่า
โอ้ย
ก็กดให้มันได้ 0.5 เซน เดี๋ยวเรามาดูกัน
ของพี่ได้น้องที่จบคหกรรมบอกว่าของพี่ได้
เดี๋ยวเรามาดูกัน
และสิ่งที่เขาทำก็คือ
นั่นแหละ เออ
เห็นปะ อันเนี้ยเราต้องหนาหน่อยไหม
แล้วแต่
เอาแต่ความชอบไปเลย
รู้อยู่ที่ว่าเราต้องการแบบหน้าตาแบบไหน
อ่ะจบอันเนี้ย
อย่าเพิ่ง
ส่วนเกิน
แล้วเดี๋ยวน้องดูว่ามันใช้อะไรประกบกัน
นี่
เปิดดู
อีกข้าง
ไม้แตะน้ำเป็นตัวเชื่อม2ชิ้น
อ๋อเนี่ย
อันนี้ดูเหมือน
ไม่ต้องมายุ่ง
ขอแปะนิดนึง
ไม่ต้องมายุ่ง
นะ เฮ้ยผ่องไปปั๊บผ่องแล้ว มันเป็นปาท่องโก๋ที่ว่าข้างในมันไม่กลวงนะ
หนึบหนึบอ่ะ
หนึบ อันนี้ดูดีมาก อร่อย
อุ้ยแสดงว่าร้านที่เขาทำแบบใหญ่ๆนี่เขาต้องใช้เยอะมากเลยนะเพราะตะกี้ก็คิดว่าใหญ่แล้วนะแต่ว่า
ขี้ไปนี้ลง
ชิม ยังไง
นั่นนั่นหนึบหนึบ
แน่นๆหนึบหนึบต้องลองดูอันใหญ่ว่ามันจะกลวงไหมเพราะอันนี้มันเหมือนขนมปัง
ใช่ใช่อันนี้มันแน่นไปเลยอ่ะ
มันแน่นจริงๆมันต้องกลวงกลวงหน่อย
มันถึงจะอร่อยอ่ะ
ดูนี้
เนี่ยอันเนี้ยเหมือนก้อนอ่ะ
แป๊บนึงนะ อันนี้กลวงขึ้น
กลวงนะ
อร่อยขึ้นเท้า
คือเราไม่ได้ทำตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะผมเข้าใจผิดเราหมักเอาไว้แค่ชั่วโมงเดียวจริงๆอ่ะถ้าหมักเอาไว้2ชั่วโมงเอ้ย6ชั่วโมงหรือ7ชั่วโมงตามเพจว่าเนี่ย น่าจะแบบเป็นกว่านี้อีกเพราะว่ายีสต์มันอาจจะยังทำงานไม่ได้เต็มที่
มันอาจจะไม่ได้อร่อยแบบที่สุดอะแต่เอาจริงๆคือ
อร่อยพอ
อร่อย
อร่อยกว่าบางร้านที่ตลาดแล้วกันนะ
อร่อยพอสำหรับการที่เรานั่งทำเองแล้วก็กินโดยที่เราไม่มีต้นทุนของความรู้การทำปาท่องโก๋แล้วเราทำตามสูตรเขาอย่างเดียวเลยอะสูตรเชื่อถือได้สูตร wongnai
WongnaiCooking นะ
เอาใครที่แบบทำกับข้าวเป็นนะแล้วก็ลองเอาไปปรับสูตรเอานะหนูว่าโอเคเลยอะเพราะว่าอันนี้คือเบสิกที่หนูว่ามันดีมากแล้วอะ
เฮ้ยโอยมาแล้วเฮ้ย เรียบร้อย
คืออะไรอะ
ไม่มีอะไร
ได้ครับ
ครับ
ชิมหน่อยครับ
ยังไงลูก
อร่อย
อร่อยเอาชิ้นกลาง อันนี้ชิ้นใหญ่
เดี๋ยวมามีจะขอลอง อันใหญ่
อร่อย
ร้อน
นี่เดี๋ยวเอาอันใหญ่มาด้วย
อันซาลาเปา
อ๋อได้ใช่ไหมกลมๆนะ
เอาละ
มันคือซาลาเปาที่มันไม่หวาน ขอบคุณ WongnaiCooking นะคะ confirm ด้วยยอดวิวตั้ง
ได้ครับ
5 ล้านกว่าวิวยอดแชร์ได้พันกว่าแชร์แล้วยังไงไปทำตามได้แม่ถือหม้อพ่อถือมีดทำได้สำหรับทุกคนทำได้ เอาล่ะ วันนี้ไปก่อนดีไหม
อืมแน่น
คือซาลาเปาไม่หวานไง
อร่อย
เพราะว่าเราทำสูตรอะยังไม่ครบ 6 ชั่วโมง
บอก
วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะแม่ถือหม้อ
พ่อเธอแม่
บ๊ายบาย
เย้